ครับ
โอ้ยไปเตะบอลโถกันน่ะบ่ได้ไปย่างดีเดียวเลยแต่ตัวเดียว
อยู่กีฬาบ่ อ่าหนึ่ง
มันหลายแต่แล้ว
หนึ่งเข่าอยู่บ่
ของน้อหนึ่งเลยเลย
โอ้มีเงินเที่ยวปีใหม่ไปนี่
บ่แล้วเอามาให้กินหยังให้ขอไปหยังโอ้ย
เอา สุขสันต์ปีใหม่
งอมาเอาเงินในดิวอยู่เนาะ เนาะ เอาเงินในดิวไปขอเงินในดิวไหม
นอยุใส พี่น้องขันมากลับมาบ้านนะครับคาตาโสเลซอนซีได้เข่าบ้านพี่น้องเพราะว่ามาตา มาตากรุงเทพกรุงไทยนะครับสวัสดีครับ เอ้า
ไปแต่งตัวอย่างดี
ยายเป็นบ้าวแล้วสวัสดีครับ
แต่งตัวอย่างดีบ่ได้ลงซ้ำนะมันหลาย
สวัสดีครับ เอาไอดิวมิตรแบ่งร้อยอะแบ่งร้อยก่อนแล้วกันคร
ลง มันหัลายอยู่แม่โคตรหลายแม่โอ้ย
บ เอาน้อยยายเป็นบ้าวแล้ว
ดาวแล้วเหลือแต่เนี่ย
ครับกินหนม
ครับ แต่ว่า
สุขภาพแข็งแรง
แต่งตัวอย่างดีแม่เสียก็ใส่สุดแล้วบ่ได้เล่นน้ำ
แมนพี่น้องเนี่ย เอาคือเมียน เลขามา พี่แม่
ใส่เล่ขาบอกนอเอามาเอา
จะฟังแค่
อันนี้เอาไว้ตรงนี้แหละ
มาใส่ให้กันเนี่ย
ฮะ พี่แม่พี่น้อง
พี่น้อง
อือฮะ
โอ้โหได้ดิ
อ๋อหัวตั้งออกรูปบอก
บ่น้องมันในแม่มันตายนั่นน่ะ
อ๋อ
ตกน้ำอ่ะแม่มันตกน้ำตายนั่น
อัปเดตนะครับพี่ดิวถึงบ้านร้อยเอ็ดแล้วนะครับพี่น้องถึงพอดบ้านร้อยเอ็ดแล้วนะครับเปิดบ้านพี่ดิวธีรภัทรเขาว่า
ถ้าได้เข้าบ้านทีเนี้ย
บอท่านได้เข่าบ้าน ไปเลขาเฮา
จ้า
เปิดบ้านพี่ดิว นี่แหละพี่น้องก็สิได้ดิบได้ดี เหตุงานเหตุการณ์ เมื่อยก็ต้องทนเพราะความจนมันน่ากลัวพี่น้อง เข้าบ้านก่อน ไม่เปล่า วันหน้า ถึงบ้านแล้วครับวันนี้วันที่เท่าไหร่น้องเปิ้ล
วันที่ยี่สิบเจ็ดครับ
ว้า สวัสดีป้า เนี่ยคุณป้าหดน้ำมัน หดน้ำสวนอยู่พี่น้องนี่นี่ กล้วยแหมหอดเหียนหอดสารแล้ว สุขสันต์ปีใหม่ สุขสันต์ปีใหม่ หลายคนนั่นหลายคนแบบว่า ถามหาปลาไข่ กินหอดปลาไข่พี่น้องนี่ถึงบ้านหอดบ้านหอดซองแล้ว จ้า นี่ไงคุณแม่นะครับนี่คุณป้านะครับถึงบ้านที่ดูแล้ว เป็นอย่างอีกยังไม่ไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่
โอ้ยดีใจดีใจดีใจ
แม่อวยพรปีใหม่ให้แฟนคลับเนี่ย
โอ้ยสาธุค่ะแฟนคลับทั่วประเทศทั่วโลกเด้อค่ะวันนี้แม่เรียกขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี คุณดิวค่ะซึ่งแม่เรียกทุกท่านนะคะ อยู่เย็นเป็นสุขพบแต่ความเจริญรุ่งเรืองทำมาหาขึ้นคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองทำงานสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จทุกๆประการไปไหนมาไหนตลอดปลอดภัยเฮงๆเลยค่ะ
อ่า อ่าสุขสันต์ปีใหม่ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยนี่หอดบาทหอดซองแล้ว กินข้าวแล้งป่ะปะใคร กินข้าวแรงไป อันนี้กิน เอานี่ มาอย่างมาเอาตังบอก บึ้ง นี่บ่เนาะ
ผมจะข่าวอยู่ดิ
ได้ยินข่าวอีหยัง
ที่โทรศัพท์ก่อนจะได้เอามา
เอาอยู่โทรศัพท์บ่
เออ
เอาจักบาท เอาแต่สิให้บ่ ห้าร้อยก็พอ
วัดดีเลยบ่
อย่าเมาหลายเด้อ
เออ
ปีใหม่แล้วอย่ากินอย่ากินหลาย
มันไปไปยุสาตอนนี้เลี้ยงงัว
คือว่าใส่เสีย
บางหนังเขาก็เรียก บางข่าว
สุขสันต์ปีใหม่ครับ คุณป้าไข่นะครับทุกคน
ลำลำด้วยคนโตมันหมาน
อ่ากินอย่างกินนม ขนมอย่างนี่ อืม
โอ้หมาน
แล้วเป็นเรื่องเหล่าเหรอ
ต้องโทรศัพท์โอ้ยใช่ เออว่ามันไปเขาได้ไงมันก็หูด้วย
อืม
นี่
โอเคไหมพี่
เป็นเอซี่เจ้า
โทรศัพท์
เก็บภาพความประทับใจให้แฟนคลับแฟนคลับแบบถามหา มาปีใหม่ปีนี้นะพี่น้อง มีราคารถกลับมาหลายยักกลับไปสิเห็นแม่ขายเข่าให้
จ้ะ ปีนี้ปีนี้เขาราคาดีอยู่พี่น้องพ่อสิได้กลับอยู่
เออ
สีไปแล้วเอาไปกินน้ำค่ะ
อืม
เอาไม้บานเขาหอมหอม
ปีนี้บอกว่าแม่มานี่บอกมียังให้เด้ปีนี้มาหาแม่กับป้าไม่มีอะไรให้แล้ว เพราะว่า เอาเงินสั่งบ้านสั่งซองให้เต็มที่แล้ว มามารอบนี้กันพา
ค่ะ
พาเที่ยวเพลินเสด็จก็เลยบอกบอกแม่ไว้ก่อนว่า บอกแม่กับป้าไว้ก่อนว่า ถ้าถ้าตอนกลับผัดผมมีเงินค่ารถกับขายเข่าให้ลาเนี่ย
เอาบุญน้ำกันเด้อพี่น้องปีใหม่
สุขสันต์ปีใหม่แซวๆกันพี่น้องนะครับ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆร่ำรวยนะครับสุขสันต์ปีใหม่เนาะป้าไข่
อ่า อ่าสุขสันต์ปีใหม่ค่ะ
อาป้าไข่ อยากเบาอย่างกับแฟนคลับแฟนคลับขึ้นฮอดสุขสันต์ปีใหม่ให้ให้แฟนคลับได้ยินเสียงเนี่ย
สุขสันต์วันปีใหม่ เฮงเฮงปังปัง
ขึ้นฮอดแฟนคลับบอบอกภาษาอีสานก็ได้
หอดคัก
คือนอดฉันผักบัวแต่ว่า
สบายดีบอค้นถามว่าป้าไข่ไปไหนสบายดีไหม
ไป บ้านอยู่บ้านเฝ้าบ้านให้ให้น้องดิว
บอแมนเจ้าของบ้านนี่นี่ เออ
นี่นี่คือผู้เดียว
ป้าไข่อยู่บ้านหลังขนาดนี้แฟนคลับ
นี่คือผู้เดียวคนรู้เนื้อค่ะ
บ่ต้องห่วง นี่เจ้าของบ้านเจ้าของบ้านตัวจริงเนี่ยหลายคนบอกว่าพี่ดิวป้าไข่อยู่ไหน
ตัวจริงเสียงจริง
คิดถึงป้าไข่ เมืองที่ล่ะพี่น้อง มือมือหนึ่งบ่มีทางหรอกค่ะถ้าสาวไปนะ
ออกไปออกมาออกมาออกไปค่ะพี่น้องค่ะ
นั่ง นั่ง
ได้พามาเบิ้งกันพามาสมเงี้ยอีกสักรอบเลย หมูป้าไข่กับแม่ ดูแลบ้านดีมากทุกคน
เด้อพี่น้อง
คุณอ่ะ มีสาไหวลงไหวน้ำน่ะปลาไข่อ่ะ เล่นจักเถื่อบอ
หนาวค่ะช่วงนี้หนาว
อ๋อช่วงนี้ แต่มารอบนี้อากาศเย็นนะ
อากาศเย็น
อากาศเย็นสบายเลยอ่ะ
อากาศหนาวค่ะพี่น้อง
อืม อากาศดีอากาศดี สุขสันต์ปีใหม่เด้อนะครับ ขอบคุณแฟนคลับที่แบบ ติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยฮอดบ้านแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมื้อแลงนี่ก็สิไปหา เดี๋ยวพี่ดิวสิไปหนึ่งเข่าแล้วพี่น้อง
เขาเลี้ยง
หาหนึ่งเข่าแรงหาหาอุ่นเข่าป่ะแม่
แมนพูดเขากลับมามันหนาวพี่น้องเอ้ยอันอยู่อันนี้
มีความสุขทุกคนนะครับมีความสุขสุขสุขคนเด้อพี่น้องนะครับนี่
ทำบ่ได้ กลับมามันหนาว
ทุกวันนี้ก็มีป้ามีแม่เป็นเขาเรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจในการให้พี่ดิวมีชีวิตที่แบบว่าตั้งใจทำมาหากินต่อไปพี่น้องนะครับผู้ใดติดตามแม่เรียบกับป้าไข่นะครับแม่เรียบป้าไข่แล้วก็พี่ดิวนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยตั้งแต่วัน วันเริ่มแรกวันตัวเล็กๆน้อยๆจนถึงวันนี้ประสบความสำเร็จก็ขอบคุณลูกค้าครีมไข่มุกทุกคนด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณลูกค้าเคียงไข่มุกค่ะ
ขอบคุณครับ พอกันไหมคลิปหน้าพี่น้อง